ราศีกันย์ ด้านการงาน ในช่วงนี้มักชอบทำอะไรผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องเอกสารหรือการติดต่อสื่อสารต่างๆ อาจจะมีการเข้าใจผิดได้ค่ะ หรืออาจทำให้เกิดปัญหาตามมา ต้องคอยระมัดระวังอย่าประมาทนะคะ ด้านการเงิน ช่วงนี้การเงินยังพอประคับประคองไปได้ค่ะ เพราะคุณคิดว่ามีน้อยก็ใช้น้อย แต่ถ้ามีรายได้มาก คุณก็เริ่มคิดที่จะเก็บเงินที่เกินความจำเป็นนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ด้านความรักในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีระหองระแหงเข้าใจผิดกันได้ค่ะ แต่สุดท้ายคุณก็ประคับประคองไปได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยกับความรักจนมากเกินไป ขอให้คุณคิดถึงอนาคตที่ถ้ามีเขาเราจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้หรือเปล่า และคุณจะผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ อดทนสู้ต่อไปนะคะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า